สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ ก่อนเผชิญแรงขายทำกำไรช่วงเปิดในเช้าวันนี้ ส่งผลให้ราคาย่อตัวลงมาทรงตัวแถวระดับ สี่พันห้าร้อย เหรียญ ท่ามกลางสภาพคล่องการซื้อขายค่อนข้างเบาบางในช่วงปลายปี ซึ่งเพิ่มโอกาสให้ราคาผันผวนได้มากขึ้น ปัจจัยสนับสนุนหลักยังคงเข้ามาจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ หลังสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและเวเนซุเอลา จากกรณีการเข้ายึดเรือบรรทุกน้ำมัน ซึ่งผล ซึ่งส่งผลให้ความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์เพิ่มสูงขึ้นและกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยในภาพรวม โลหะที่มีค่าปรับตัวขึ้นทั้งกลุ่มในปีนี้ไม่ว่าจะเป็นทองคำเงินและแพลทินัม โดยเฉพาะราคาเงินที่ปรับตัวสูงขึ้นอย่างร้อนแรง หลังมีรายงานว่าทางการจีนเตรียมจำกัดการส่งออกเงิน ส่งผลให้ตลาดกังวลภาวะอุปทานตึงตัว และสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อห่วงโซ่อุปทานโลก ทั้งราคาเงินช่วงเช้านี้พุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดบริเวณ แปดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ ก่อนจะมีแรงขายทำกำไรย่อตัวเคลื่อนแถว เจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ซึ่งสะท้อนความผันผวน ที่ยังคงอยู่ระดับสูง ด้านตลาดดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวทรงตัวที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ จุด ขณะที่ค่าเงินบาทเปิดตลาดเช้าที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง บาทต่อดอลลาร์ อ่อนค่าจากสัปดาห์ก่อนที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ บาทต่อดอลลาร์ ส่งผลให้ราคาทองคำในประเทศได้รับแรงหนุนจากทิศทางเงินบาทที่อ่อนค่าลงเล็กน้อย วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ในเชิงเทคนิคราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่แนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจน แม้การซื้อขายในช่วงปลายปีจะมีสภาพคล่องค่อนข้างเบาบาง ซึ่งอาจทำให้เกิดความผันผวนที่รุนแรงได้เป็นระยะ อย่างไรก็ดีการที่ราคายังคงสามารถทำจุดสูงสุดใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง สะท้อนโมเมนตัมเชิงบวก และยืนยันภาพแนวโน้มขาขึ้นได้อย่างแข็งแกร่ง ระมัดระวังแรงขายทำกำไรระยะสั้น จากการปรับตัวขึ้นในช่วงที่ผ่านมา แนะนำทยอยเข้าซื้อสะสมเมื่อราคาอ่อนตัว ประเมินกรอบระยะสั้นแนวรับที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ ถึง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ขณะที่ทองไทยมีแนวรับที่ หกหมื่นหกพัน บาท และแนวต้านที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สี่พันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ